เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อนาฬิการาคาหน้าช็อปประมาณ 1,410,000 แต่คือซื้อนาฬิกา second hand ตอนเนี้ยราคามันไม่เกินราคาหน้าช็อปแล้วนะครับ หน้าปัดสีน้ำเงิน และหน้าปัดสีดำ ถ้า Submarine เขาเล่นสีอะไรกันแน่ 2022-2023 เนี่ยราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,468,000 สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano ครับ มาพบกันอีกแล้วใน EP ที่ 10 เราทำซีรีส์ต่อเนื่องกันไปก่อนนะครับสำหรับนาฬิกา Rolex ที่เป็นเวอร์ชั่นสปอร์ต ก่อนจะไปในเรื่องของเนื้อหานะครับ เชิญชวนนะครับให้เพื่อนๆนั้นกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับการลงทุน มันจะเป็นเรื่องของนาฬิกาที่เป็นทองคำเวอร์ชั่นของมันคือ Submariner Submariner นั้นถ้าพูดถึงเราเปรียบเทียบกันก่อนนะครับมี Submariner GMT และก็ Daytona แต่ว่าก็มีบางคนนะครับ เขาไม่ชอบนาฬิกาเกี่ยวกับเวอร์ชั่นจับเวลา เพราะฉะนั้นนาฬิกา Submariner เราจะมาพูดถึงทองคำของเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ และเวอร์ชั่นที่เลิกผลิตไปแล้ว พูดถึงจุดเริ่มต้นของนาฬิกาเรือนทองคำสักปี 2000 ก่อน รหัสของตัวทองคำคือ 16618 5 หลักของเขาถ้าลงท้ายด้วยเลข 8 เป็น Yellow Gold ถ้าพูดถึงตัวทองคำนะครับสำหรับ Submarine เนี่ยมันก็จะมีที่ลงท้ายด้วย 8 ก็จะเป็น Yellow Gold และลงท้ายด้วย 9 ก็จะเป็น White Gold แต่ว่าเป็นรหัสของ 16619 น่ะในอดีตยังไม่มีนะครับ มันจะมาพร้อมกับ 116619 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะพอยไปนาฬิกาที่เวอร์ชั่น 6 หลัก 116618 และ 116619 เวอร์ชัน Smurf ถ้าผม search ในเว็บไซต์ Chrono 24 เนี่ย 16618 นี่ สีของหน้าปัดเราจะเห็นเลยนะครับ ความหลากหลายในอดีตนั้นนะมันมีมากกว่าปัจจุบัน 16618 เนี่ยในอดีตนั้นก็จะเป็นหน้าปัดสีน้ำเงิน คลิกไปดูเลย หน้าปัดสีน้ำเงิน ขอบสีน้ำเงิน และรหัส 5 หลักขอบจะเป็นฟิล์มตามรูปถ่ายแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง back กลับไป หน้าปัดสีดำนี่ก็ดูไม่เลวเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนาฬิกาในเวอร์ชั่น Submarine ทั้งสองกษัตริย์และทั้งตัวทองหน้าปัดมันจะล้อกันไป แต่รู้ไหมครับว่าในเวอร์ชั่น 16618 มันจะมาพร้อมกับหน้าปัดที่พิเศษมากขึ้น มีทั้งเป็นหน้าปัดสีทอง และหน้าปัดสีเงิน แต่ว่าพิเศษอย่างเดียวคือว่าหน้าปัดสีดำขอบจะเป็นสีดำ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นขอบสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ไล่ไปดูแบบคร่าวๆนะเวลาเพื่อนๆเจอหน้าปัดสีเงินและหน้าปัดสีทองนะครับ มันจะมีความพิเศษคือมีพลอยสีน้ำเงิน และก็มีเพชรประดับทั้งหมด 8 เม็ดสำหรับหน้าปัดสีทองและขอบสีน้ำเงินนะครับ เวอร์ชั่นใหม่เนี่ย 116618 ก็มีด้วยแต่ปัจจุบันมันหยุดผลิตไปแล้ว ทีนี้เราไปลองดูถ้าเป็น 116618 เราเพิ่ม 116618 ทั้งหมด 6 หลักเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นขอบเซรามิก เมื่อกี้เราพูดว่าในเวอร์ชันเก่าเนี่ยมีหน้าหลายสี และเวอร์ชั่นใหม่จะกลายเป็นหน้าแค่ 2 สีเท่านั้น หน้าปัดสีน้ำเงิน และหน้าปัดสีดำ ถ้า Submariner เขาเล่นสีอะไรกันแน่นะครับ ผมเฉลยก่อนเลยนะครับ เขาเล่นสีน้ำเงินครับ เพราะว่าสีน้ำเงินจะเป็นคุณสมบัติเดียวที่อยู่กับรุ่น Submariner ถ้าเป็นรุ่น GMT มันไม่มีสีน้ำเงิน มันจะมีหน้าปัดสีดำและขอบสีดำ มันเลยขี่กันกับรุ่น Submariner เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจรุ่น Submariner ให้มุ่งไปที่หน้าปัดสีน้ำเงิน เวลาสวมใส่ อ๋อ อันนี้คือ Submariner เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนาฬิกาสปอร์ตเนี่ยสีดำเข้าได้กับทุกสภาวะ ทุกสภาพ และก็ทุกรสนิยมการแต่งตัว ทีนี้เราไปดูราคากันดีกว่า ก็กดไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ไปที่ condition ไปที่ very good นะครับ ไม่ไปดูนาฬิกามือหนึ่งนะ ไปดูนาฬิกามือสอง เพราะว่ามือสองมันมีเยอะนะครับ 116618 สตาร์ทของเขาเนี่ยตั้งแต่ 2011 ไปจนถึง 2020 และก็กลายเป็น 126618 เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูเวอร์ชันที่ 3 แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูสีน้ำเงินก่อนเพื่อเทียบว่ามันมีอะไรดี ทำไมถึงต้องซื้อรุ่นนี้ ก็จะไปเช็คของกันก่อน สีมันฉูดฉาดจริงๆ มาพร้อมกับ Yellow Gold จุดเริ่มต้นของนาฬิการุ่นนี้ถอยไปเลยที่ซ้ายมือสุดเลื่อน cursor ไปนะครับ เดือน August 2010 ราคาของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 600,000 กว่าบาท อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมเลือก condition ที่เป็นของใช้แล้ว very good เท่านั้น แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย peak สุดๆ ตอนปี 2022 เมษาพฤษภามิถุนาอะไรแถวๆเนี่ยครับ และปัจจุบันเนี่ยซื้อได้หรือยังค่อนข้างที่จะซื้อได้แล้วนะครับ แต่ผมบอกได้เลยนะครับ มันจะลงมาอีก วันนี้ราคาของเขาคือ 1,398,000 เพราะฉะนั้นราคาของใหม่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณล้านกลางๆนะ แต่ว่าเราไปคำนวณก่อนนะครับ เอาเลข 1,398,000 นะครับ ไปที่เครื่องคิดเลข 1,398,000 แล้วก็ลบไปที่ค่าฟรีเว็บไซต์ 8% 1,280,000 อันนี้ลบ 8% นะ แล้วก็ลบอีก 5% ครับของ PayPal ดังนั้นจะเหลือประมาณ 1,220,000 สำหรับเวอร์ชัน 116618 นะครับ 1,200,000 นะจำกลมๆแบบนี้นะครับ คุณซื้อราคา 1,200,000 ได้ไหม สูงไป เพราะว่าคุณกำเงิน 1,200,000 คุณสามารถซื้อรุ่นเนี้ยที่ไหนก็ได้ค่อนข้างง่ายนะมันเป็นราคากลางเฉยๆนะ คือ 1,200,000 คุณจะต่ำมันลงมาได้อีกประมาณเท่าไหร่ ลบไปประมาณสัก 5% 10% 15% 20% คุณจะสามารถทำตัวเลขไหนได้กันแน่นะครับ ถ้าเราไปดูในเวอร์ชั่นที่ 3 รหัสของเขามันจะเปลี่ยนไป 126618 เดี๋ยวผมเฉลยก่อนนะครับว่าหน้าปัดสีน้ำเงินและหน้าปัดสีดำราคาพอๆกันนะ จุดเริ่มต้นของเขาคือปี 2020 ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้น 3 ปีเนี่ยมันจะมีนาฬิกาที่เป็น second hand แล้ว very good เนี่ยตอนนี้มีขายอยู่ในเว็บไซต์โครโนทั้งหมด 45 เรือน เมื่อกี้ตัวนี้ รหัสเก่าเราสรุปกันแล้วว่าประมาณ1.2 ล้านนะพอเราเจอตัวนี้เนี่ยไปเช็คของกันนิดนึงแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างนะครับแต่ว่าเครื่องของเขาภายในแตกต่างเพราะฉะนั้นกลไกของมันก็นี่ประมาณนี้สวยงามแบบนี้นั่นเองนะครับเครื่องของเขาเปลี่ยนเป็น 3235 จุดเริ่มต้นของเขาคือออกมาตั้งแต่ปี 2021 February เส้นกราฟของเขามันจะเป็นระยะปีที่สั้นเพราะฉะนั้นรูปแบบของเส้นกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นภูเขายอดภูเขาจะอยู่ในช่วงของเมษาพฤษภามิถุนาอะไรแถวๆนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ตกลงแบบนี้มันออกมาตอนยุคที่นาฬิกาคนนิยมซื้อเพื่อเป็นการลงทุนแล้วออกมาปุ๊บโด่งปั๊บโด่งของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 1,283,000 แต่ว่าเรามาคำนวณราคานาฬิกาตัวนี้กันก่อนนะครับว่าตอนนี้ 2022 2023 เนี่ยราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,468,000 1,468,000 นะครับ นี่แล้วก็ลบด้วย 8% ไปเลย เหลือที่ 1,350,000 แล้วก็ลบอีก 5% แบบนี้นะครับเหลือประมาณ 1,280,000 นาฬิการุ่นใหม่มากขึ้นกลไกพัฒนามากขึ้นแต่ว่าราคาของเขาเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 1,280,000 เกินมายังไม่ถึง 10% แสดงว่าตอนนี้นะครับนาฬิกาเนี่ยคนไม่ได้ซื้อเพราะชอบละโดยส่วนใหญ่นะฮะสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนซื้อเพราะว่ามีโอกาสที่จะซื้อได้แต่ถ้าเราพูดถึงปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นปีนี้ยังเป็นสัญญาณขาลงอยู่นั่นเองเราไปดูราคาหน้าช็อปกันนะครับถ้าวันนี้คุณเดินเข้าไปในช็อป คุณสามารถซื้อนาฬิกาเรือนทองได้ไหมไม่ได้ครับคุณจะโดนซื้อพ่วงอยู่นั่นเองนะครับพิมพ์ไปเลยว่า 126618 สีน้ำเงินและหน้าสีดำราคาของเขาเท่ากันนะครับตอนนี้ราคาอยู่ประมาณล้านกลางๆนะนี่ 1,410,000 เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อนาฬิการาคาหน้าช็อปประมาณ 1,410,000 แต่คือซื้อนาฬิกา second hand ตอนเนี้ยราคามันไม่เกินราคาหน้าช็อปเป็นเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นถ้าเพื่อนๆเห็นวิดีโอเก่าก่อนที่ทำมานาฬิกาที่ราคามันแซงราคาหน้าช็อปโดยมากจะเป็นนาฬิกาสแตนเลสเพราะฉะนั้นนาฬิกา Submariner เนี่ยราคาที่ตลาดรองรับและนิยมมากที่สุดยกตัวอย่างเช่นตัวสแตนเลสนะครับแล้วก็หน้าปัดสีดำหน้าปัดสีเขียวพวกนี้ราคาเกินราคาหน้าช็อปทั้งหมดแต่ว่าถ้าเป็นเรือนทองไม่ใช่ครับเพราะว่าเรือนทองเนี่ยการใช้เนี่ยค่อนข้างยากปัจจุบันเนี่ยมันมี Ever Rose Gold เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะซื้อนาฬิกาเรือนทองก็จะเป็นคนที่ต้องชอบจริงๆแสดงว่าการลงทุนกับนาฬิกา Submariner เรือนทองยังเป็นการลงทุนได้ยากแต่ว่าทุกอย่างลงทุนได้เสมอถ้าคุณรู้ standard ของราคานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อได้ต่ำมากกว่า 1,200,000 เนี่ยคุณก็กำไรตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในตัวหน้านะครับไปดูกับนาฬิกาเรือนทองเวอร์ชั่นอื่นๆแล้วพบกัน Lek Mano